สีต่อไปครับเป็นสีเขียวมรกตนะครับเขียวหยกมณีโอ้โห นะครับดูครับแหมดูเสื้อสีเขียวครับป้ายครับเข้ากันเลยทีเดียวเขียวหยกมณีครับแหมตามมาด้วยสุภาพบุรุษจุฑาเทพนะครับโอ้โหธงก็เขียวครับแหมผ้าสบายก็เขียวนี่ครับเขียวหยกมณี นี่ โอ้โหสวยงามเลยทีเดียวครับแหมตามมาด้วยนะครับภาพบรมฉายาลักษณ์นะครับแหมแล้วก็พระบาทสมเด็จนะครับรายการที่สิบนะครับนี่โอ้โหเขียวหยกมณี นี่ มาแล้วนะครับนี่ตามมาด้วยครับแหมดรัมเมเยอร์สีเขียวนะครับสวยงามกันเลยทีเดียวแล้วก็มาตบท้ายนะครับด้วยกับนะครับขบวนพาเหรดนะครับรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กลาดและกองเชียร์เขียวหยกมณี โอ้โหสุดยอดครับนี่เป็นสีสุดท้ายครับสีสีอาจารย์ อาจารย์ โอ้โหนี่ครับพาพัดลมมาแล้วตัวนี้นี่นี่นี่เขียวยกมานี่นี่หมดแล้วแล้วก็ปิดที่คนนี้ครับครูอัมกาอัมกา